ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Zanookk Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ นุกก็จะพาทุกคนมาทำการแกะกล่อง Budget Friendly Keyboard อีกตัวหนึ่งที่บอกเลยค่ะว่าน่าสนใจมากๆ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ DK98 Pro นั่นเองค่ะ น้องคนนี้เป็น keyboard ที่มาใน layout แบบ 98%ซึ่งนุกเองเนี่ยก็ได้มาจากร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่อง Mechanical Keyboard อีกเช่นเคยค่ะ น้องคนนี้นะคะเป็น Mechanical Keyboard ที่ Hot Swappable มีไฟ RGB แถมรองรับระบบปฏิบัติการทั้ง Windows Android แล้วก็ Mac OS เลยค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย น้องคนนี้จะดียังไง แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาอย่างแรกเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากเจ้าตัว keyboard DK98 Pro ของเราแล้วเนี่ย ข้างในเขาก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ รวมมาให้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่มือการใช้งานนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการรวมในเรื่องของ Hotkey การเชื่อมต่อโหมดต่างๆ รวมไปถึง QR code สำหรับการลงทะเบียนรับประกันสินค้าด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวสายชาร์จ เป็นหัวแบบ USB A to Type C ซึ่งในเนี่ยจะเป็นสายธรรมดาธรรมดาไม่ใช่สายถักนะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Switch and Keycap Puller มาเป็นแบบ 2 in 1 อีกเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยนุกขอพูดถึงภาพรวมในเรื่องของตัวดีไซน์ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ น้องคนนี้นะคะ เปิดออกมาเนี่ยเราก็เจอกับดีไซน์สีขาวล้วน มีความมินิมอลมินิใจนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็น layout แบบ 98%เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ numpad แล้วก็ F row มาให้ด้วยค่ะ น้ำหนักเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะเบาหวิวเลย ด้วยความที่วัสดุของเขาเนี่ยเป็นเคสแบบพลาสติกทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มองหาในเรื่องของการพกพาด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ ด้าน bottom case นะคะ เขาก็จะมีเป็น feet ยางกันลื่นมาให้ทั้ง 4 มุมแบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นตัว two stage feet สามารถปรับระดับองศาการพิมพ์ เพิ่มเติมได้ถึง 2 ระดับค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เจ้าตัว DK98 เนี่ยมีความเป็น ergonomic design หาองศาการพิมพ์ที่เราสามารถพิมพ์นานๆ แล้วไม่ปวดไม่เมื่อยมือได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสวิตช์สำหรับสลับโหมดการเชื่อมต่อมาให้ค่ะ โดยเจ้ารุ่นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน ก็คือโหมดเสียบสาย ไร้สาย 2.4 GHz แล้วก็โหมดบลูทูธนั่นเองค่ะ ด้านข้างเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัว wireless dongle สำหรับเสียบรับสัญญาณไร้สายสำหรับใครที่ต้องการจะใช้ในโหมด 2.4 GHz นะคะ ซึ่งในเรื่องของการออกแบบพอร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการซ่อนทำให้ keyboard เนี่ยดูเรียบร้อยและก็สะอาดตาดีนะคะ แต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยก็คือตรงช่องตัวนี้จะไม่ได้มีความเป็นแม่เหล็กอะไรนะคะ จะเป็นแค่ช่องเสียบลงไปเฉยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พกไปนอกบ้านก็ต้องระวังเจ้าตัวนี้หล่นหายกันนิดนึงแหละ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางด้านบนตรงนี้เลยค่ะ ใครที่หาซื้อสายเนี่ยก็ลองกะขนาดเอาแล้วกันเนาะ ภาพรวมของตัวดีไซน์เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ในระดับที่โอเคเลยค่ะ มีความเป็น ergonomic design ในตัว สีขาวมินิมอลมินิใจ ใครที่ชอบโทนเรียบๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลย ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ detail อื่นๆกันบ้างดีกว่า เอาละค่ะ เรามาพูดกันถึงในส่วนของเจ้าตัว keycap กันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะ keycap ของเขาเนี่ยจะมีคีย์ภาษาไทยมาให้ในตัว พร้อมเป็นแบบเลเซอร์ไฟลอดด้วยนะคะ ใครชอบ RGB แจ่มๆเนี่ยตัวนี้เลยค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ในเรื่องของความหนาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยจะหนาออกไปทางบางเลยแหละนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เสียงทุ้มหรือว่าเสียงต่ำกว่านี้ก็อาจจะต้องหา keycap มาเปลี่ยนเอาเองค่ะ ตัว keycap เป็นวัสดุแบบ PBT ในแบบ Cherry Profile ค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่นุกชอบที่สุดเนี่ยก็คือบริเวณด้านข้าง เขาจะมีการสกรีนปุ่มคีย์ลัดต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ PCB เนี่ยนะคะก็มาเป็นแบบ hot swappable สามารถถอดเปลี่ยน switch เองได้โดยไม่ต้องบัตรกรี ตรงนี้นะคะใครเบื่อ feel เสียงเนี่ยก็สามารถหาเปลี่ยน switch ได้ตามใจชอบเลยค่ะ พร้อมไฟ RGB แบบ North Facing ซึ่งที่นุกชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขามีโครงสร้างแบบ gasket ในตัวด้วยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยดีเกินราคาไปมากๆ นอกจากนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัว plate แบบ PC หรือว่า polycarbonate plate นั่นเองค่ะ ในส่วนของ switch เนี่ยนะคะเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน ก็คือ blue กับ yellow นะคะ ใครที่ชอบเสียงแบบ clicky clicky นะคะ มีความก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ย ก็ไปทาง blue ได้เลย แต่ว่าส่วนที่นุกเลือกมาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ yellow switch ค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะ เขาผ่านการ lube จากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงเนี่ยก็จะมีความนุ่มลื่นออกมาจากกล่องเลยนะคะ feel กดเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ smooth เลยค่ะ ยังไงเราฟัง sound test กันท้ายคลิปได้เลยนะคะ ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในโหมดของการเสียบสายไร้สายเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสิ่งนุกอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองค่ะ น้องคนนี้เนี่ยนะคะมีข้อดีเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถจับคู่อุปกรณ์ได้รวดเร็วมากๆ จากที่นุกลองพิมพ์เนี่ยนะคะ ก็ยังไม่เจอในเรื่องของอาการ delay ใดๆทั้งสิ้น อีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมกันสูงสุดถึง 3 อุปกรณ์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะใครที่ต้องการทำงานบนหลากหลายอุปกรณ์ โทรศัพท์ PC แท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถใช้งาน keyboard ตัวเดียวเป็นอันจบได้เลยค่ะ นอกเหนือจาก connectivity ที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่เขามีมาให้ก็ในเรื่องของลูกเล่นไฟ RGB นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าค่ะว่าไฟเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าไฟ RGB ของจริงเนี่ยสว่าง แล้วก็ลูกเล่นจัดเต็มสุดๆ นอกจากนี้เขายังมีในส่วนของซอฟต์แวร์ให้เราสามารถ custom ต่างๆ เพิ่มเติมเองได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังในเรื่องของ sound test กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ฟังเสียงแล้วชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกับนุกได้เลยนะคะ ภาพรวมเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง keyboard ที่ budget friendly แบบคุ้มค่าสุดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างแบบ gasket ที่ทำให้เสียงมีความนุ่มและก็แน่นนะคะ ตัวไฟ RGB ที่จัดเต็มแบบสุดๆ และที่สำคัญเนี่ยก็คือ keyboard ราคา 2,000 แต่เราได้ซอฟต์แวร์สำหรับการปรับแต่งด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะน้องคนนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ทั้งในแง่ของการเล่นเกมแล้วก็ทำงานเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา keyboard งบประหยัดประหยัดสักตัวนะคะ ก็สามารถไปสอยน้องคนนี้ได้ที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่อง Mechanical Keyboard เลยค่ะ ยังไงหนูจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองไปเลือกดูกันได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้นุกด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย